โอเคนักศึกษาเดี๋ยวดูบนจอนิดนึงครับดูบนจอนิดนึงฟ้าใส ตรงมาตรการวัดเนี่ย เลือกอะไรครับ มีกี่อย่าง ฮะ ฟ้าใสมีกี่อย่าง สามที่ไหนนับดูดีๆสามป่ะ สามเนาะโอเค แล้วฟ้าใสสงสัยว่ามันจะใส่อะไร สงสัยนะโอเคมาดูตรงนี้นะครับครูใส่ไว้ใน อยู่ในกลุ่มเฟซเนาะกลุ่มเฟซตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้อยู่ข้อ6เลยนะ อันนี้เป็นของอาจารย์ เนี่ยให้ดูรายละเอียดเรื่องมาตรวัดหน้า21ถึงหน้า30คลิกเข้าไปปุ๊บ คลิกเข้าไปแล้วนะครับมันจะเป็น อันนี้หน้า21นะครับมาตรวัดจะมีอยู่4อย่างด้วยกัน นะ นามบัญญัติ nominal scale เรียงลำดับ ordinal scale อันตรภาค interval scale แล้วก็อัตราส่วน ratio scale นะครับในนี้ อย่างเช่นเพศนี่เป็นอะไร ภาษา เพศจะเป็น มาตรวัดแบบไหน นามบัญญัติเราก็ต้องเลือกเป็น nominal scale เพราะนั้นตรงนี้ เพศที่อยู่ในโปรแกรม spss นะครับตัวนี้ เพศ ตัวนี้นะครับตัวแรกเลย เพศตัวนี้ต้องเลือกเป็น nominal นี่ถูกแล้วนะครับลองมาไล่ดู ส่วนอื่นๆมาตรวัด ordinal scale อย่างเช่น ระดับการศึกษาช่วงอายุ อันนี้เป็น ordinal scale นะครับ ลองไล่ดู ที่เป็น interval scale อัตรภาคชั้นนะครับที่มีสเกลอย่างเช่น5ตัวเลือกอ่ะ5ตัวเลือกให้กาพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็น interval scale แบบสอบถามของเธอที่มี ตอบ1 2 3 4 5เลือกได้นะจะเป็น interval scale นะครับทีนี้มันจะมีผลต่อการเราไปใช้โปรแกรม spss ในการวิเคราะห์ เพราะว่ามาตรวัดแต่ละตัวนั้นมันจะ ดูค่า วิเคราะห์ spss แต่ละด้านแต่ละด้านไปดูอีกตัวหนึ่งมาตรวัดอัตราส่วน ratio scale อย่างเช่น อายุรายได้อะไรพวกนี้นะครับ เราดูตัวอย่างเขาเขียนไว้เนี่ยเพศ ได้เป็น nominal อุณหภูมิเป็น interval รายได้เป็น ratio ระดับการศึกษาเป็น nominal ผลการประกวด ordinal หมายเลขโทรศัพท์ระดับความคิดเห็นเป็น ordinal นะครับลองศึกษาดูน้ำหนักส่วนสูงเขามีตัวอย่างให้ดูนะอาชีพนี่รู้สึกจะมีหลายคนอยู่แบบถามมีหลายคนเป็น nominal นะ นะครับ ทีนี้ เมื่อมาตรวัดเป็น nominal นะครับ เวลาเราไปวิเคราะห์ SPSS จะวิเคราะห์ได้อยู่ 5 อย่างด้วยกันอย่างเช่นเนี่ย frequency เปอร์เซ็นต์ นะเป็นฐานนิยมนะเป็น chi square อะไรพวกนี้ พอเราเลือกมาตรวัดเสร็จแล้วเราถึงจะไปวิเคราะห์ใน SPSS อีกทีเราศึกษาดูนะฟ้าใส